ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับเรามาเรียนรู้กันต่อนะครับในชั่วโมงที่6นะครับในวิชาสุขศึกษา นะครับ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ เรามาดูนะครับสาระการเรียนรู้นะครับ ในข้อที่2นะครับ ความเชื่อนะครับและความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องเพศ นะครับ เขาบอกว่า ความเชื่อและความเข้าใจผิดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับจากความคิดนะครับซึ่งได้มาจากประสบการณ์ หรือความรู้นะครับในข้อเท็จจริงที่ไม่ถูกต้องนะครับก็จะทำให้มีเจตคติที่ไม่ถูกต้องนะครับส่งผลต่อการแสดงพฤติกรรมทางเพศที่ไม่ถูกต้องตามมานั่นเอง นะครับสำหรับความเชื่อนะครับและความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องเพศ นะครับเรามาดูต่อนะครับ เรามาดูนะครับตัวอย่างของความเชื่อนะครับและความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องเพศว่ามีอะไรบ้างที่เป็นความเชื่อแบบผิดๆนะครับที่นักเรียนยัง เข้าใจผิดอยู่นะครับ เรามาดูนะครับในข้อที่1นะครับเขาบอกว่า เรื่องอวัยวะเพศนะครับและการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับของร่างกาย ไม่ควรจะนำไปปรึกษากับผู้ปกครองนะครับเพราะเป็นเรื่องที่น่าอับอายนะครับและไม่สุภาพนะครับ ควรปรึกษาเพื่อนดีที่สุด นักเรียนคิดว่าไงครับ นักเรียนคิดว่าจริงไหมครับว่าไม่ควรปรึกษาผู้ปกครอง นะครับหรือ ควรที่จะปรึกษาเพื่อนอย่างเดียว นะครับ ดูนะครับ เขาบอกว่านะครับอวัยวะเพศนะครับก็เหมือนกับอวัยวะอื่นๆนะครับ ของร่างกายนั่นเองนะครับเมื่อมีอะไรผิดปกตินะครับจึงควรปรึกษาผู้ใหญ่ นะครับเพราะ มีประสบการณ์ในการ มีประสบการณ์นะครับในเรื่องดังกล่าวมาก่อนนะครับซึ่งจะได้รับคำตอบที่ถูกต้องมากกว่าปรึกษากับเพื่อนเห็นไหมครับ ความเข้าใจผิดของเรานะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับเรื่องอะไรที่ควรปรึกษาผู้ใหญ่นะครับซึ่งผู้ใหญ่เนี่ย เขาบอกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเรานะครับเรียนรู้ประสบการณ์มาก่อนเรา นะครับ ถ้าเทียบกับ ผู้ใหญ่กับเพื่อนเรา นะครับเพื่อนเราเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็ควรปรึกษาผู้ใหญ่นะครับในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของอวัยวะเพศนะครับหรือการเปลี่ยนแปลงในร่างกายนะครับในส่วนต่างๆนั่นเอง เรามาดูต่อในข้อที่2นะครับ ข้อที่2เขาบอกว่าในขณะที่มีประจำเดือนนะครับห้ามดื่มน้ำมะพร้าวนะครับหรือห้ามกินน้ำเย็น นักเรียนหญิงว่าไงครับเป็นเรื่องจริงไหมที่เรา มีความเชื่อแบบนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับเขาบอกว่าน้ำมะพร้าวนะครับไม่มีผลกระทบต่อการมีประจำเดือน นอกจากคนที่แพ้น้ำมะพร้าวนะครับเพราะน้ำมะพร้าวนะครับมีฮอร์โมนบางอย่างทำให้เกิดการแพ้ได้นะครับและการกินน้ำแข็งนะครับไม่ได้ส่งผลต่อการบีบตัวของมดลูกนะครับแต่อย่างใดเลย นะครับนักเรียนหญิงก็อาจจะเข้าใจผิดอยู่ นะครับบางคนนะครับบางคน กินได้นะครับกินได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวนะครับกินได้หรือว่าน้ำเย็นนะครับในระหว่างมีประจำเดือนนะครับ ข้อที่3นะครับเขาบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ขายบริการเท่านั้น นะครับที่จะแสดง ที่จะนะครับทำให้เป็นโรคเอดส์นะครับหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ นะครับจริงไหมนะครับเขาบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์ไม่ว่ากับใครนะครับ ก็จะต้องมีการป้องกันโดยการใส่ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้ง นะครับเพราะอาจ เกิดการตั้งครรภ์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ นะครับ ข้อที่4นะครับเด็กผู้ชายถ้ามีใบหน้าเหมือนบิดานะครับหรือเด็กผู้หญิงที่มีใบหน้าเหมือนมารดามักเป็นคนอาภัพ เรามาดูนะครับ การที่บุคคลจะมีหน้าตาเหมือนบิดาหรือมารดานั้นนะครับเกิดจากพันธุกรรมที่ได้รับนะครับการถ่ายทอดจากบิดาหรือมารดา ซึ่งไม่เกี่ยวข้องนะครับกับ ความอับอาย นะครับหรืออาภัพอับโชคนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ชายหน้าตา ต้องเหมือนแม่ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงจะต้องหน้าตาเหมือนพ่อถึงจะไม่อาภัพนะครับไม่เกี่ยวเลยนะครับเพราะว่ามัน ได้รับการถ่ายทอดมาจากพันธุกรรมนั่นเอง เรามาดูต่อในข้อที่5นะครับ เขาบอกว่าการมีอวัยวะเพศใหญ่นะครับเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นชายมากกว่า จริงไหมครับนักเรียนชาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเขาบอกว่าผู้ชายแต่ละคนมีขนาดนะครับและรูปร่างนะครับของอวัยวะเพศนะครับที่แตกต่างกันนะครับตามลักษณะทางพันธุกรรมเชื้อชาติ นะครับไม่ได้แสดงถึงความสามารถในการสืบพันธุ์หรือความเป็นชายที่มากกว่ากันแต่อย่างใดนะครับซึ่งไม่เกี่ยวเลยจะใหญ่จะเล็กอย่างไรนะครับจะแสดงถึงความเป็นชายนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ขนาด นะครับ ต่อไปในข้อที่6นะครับการมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นนะครับแสดงถึงความโดดเด่นเป็นชายเหนือกว่าคนอื่น เขาบอกว่า ความเป็นชายไม่ได้แสดงออกด้วยการมีเพศสัมพันธ์นะครับแต่อยู่ที่การแสดงออกถึงความเป็นสุภาพบุรุษเช่นนะครับการปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่านะครับมีความรับผิดชอบ นะครับเห็นไหมครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่วัยรุ่นหรือวัยเด็กเลย นะครับไม่เกี่ยวกันเลยอยู่ที่ รู้จักปกป้องนะครับผู้ที่อ่อนแอ กว่าได้นะครับ ต่อไปในข้อที่7นะครับการเกิดฝันเปียก นะครับและการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง นะครับแสดงถึงความหมกมุ่นในเรื่องเพศ นะครับเขาบอกว่าฝันเปียกเป็นการระบายอสุจิเก่านะครับซึ่งเก็บอยู่ที่อัณฑะนะครับเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับอสุจิที่ถูกผลิตขึ้นใหม่ นะครับการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเป็นการช่วยปลดปล่อยนะครับความต้องการทางเพศได้นะครับแต่ไม่ควรหมกมุ่นนะครับไม่ควรหมกมุ่นจนเกินไป นะครับ ทำได้ครับทำได้นะครับ การ สำเร็จความใคร่ด้วยตนเองนะครับไม่ว่าหญิงหรือชายทำได้หมดนะครับเพื่อเป็นการปลดปล่อยนะครับความต้องการทางเพศนะครับให้กับตนเอง นะครับถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นการระบายนะครับตัวอสุจิด้วยนะครับซึ่งอยู่ในลูกอัณฑะนะครับเพื่อให้อสุจิ ที่ถูกผลิตใหม่นะครับเข้ามาทดแทนที่นั่นเองนะครับ ข้อที่8ครับ การแต่งกายเพื่อดึงดูดความสนใจทางเพศนะครับ ถ้าเป็น ผู้หญิงนะครับก็เขาจะบอกว่าต้องแต่งกายแต่ง ชุดให้ดูดีสวยงาม นะครับวาบหวิว นะครับเพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามนะเขาบอกว่านะครับการแต่งกายที่เปิดเผยนะครับ อาจจะก่อให้เกิดอันตรายเห็นไหมครับแก่ตนเองนะครับเพราะการแต่งกายนะครับ แต่งกายที่วาบหวิวนะครับอาจทำให้มีผู้พบเห็นนะครับเกิดอารมณ์ทางเพศได้ นะครับแต่ทั้งนี้ไม่ว่าจะแต่งกายอย่างไรนะครับเราก็ควรเคารพสิทธิ์นะครับในเนื้อตัวของตนเองและผู้อื่นด้วย นะครับก็คือเราเคารพสิทธินะครับของ ผู้อื่นนะครับเราก็ไม่ล่วงเกิน นะครับ สำหรับQR code นี้นะครับนักเรียนก็สามารถสแกนนะครับ เพื่อค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับใน เนื้อหา นะครับที่ครูแขวนเอาไว้นี้นะครับเพื่อ ให้ทราบถึงข้อมูลต่างๆนะครับที่อยากรู้นะครับเพิ่มเติมนะครับ สแกนได้เลยนะครับ สรุปนะครับเรามาสรุปก็คือ ความเชื่อและความเข้าใจผิดที่เกิดจากความคิดนะครับ ซึ่งได้มาจากประสบการณ์นะครับหรือความรู้ในข้อเท็จจริงที่ถูกต้องนะครับก็จะทำให้มีเจตคติที่ไม่ถูกต้องนะครับส่งผลต่อการแสดงพฤติกรรมทางเพศ ที่ไม่ถูกต้องตามมานั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูนะครับ ดูต่ออีกนิดนึง นะครับ ครูเพิ่มเติม นิดนึงนะครับเขาบอกว่า วิธีนะครับวิธีการป้องกันการตั้งครรภ์ นะครับ ที่ไม่พร้อมนะครับ วิธีการป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมนะครับ 1เมื่อมีเพศสัมพันธ์นะครับให้คุมกำเนิดทุกครั้งนะครับเช่นสวมถุงยางอนามัยหรือรับประทานยาคุมกำเนิด นะครับ 2หากลืมป้องกันนะครับฝ่ายหญิงต้องรับประทานยาคุมกำเนิดฉุกเฉินเพื่อลดโอกาสเสี่ยงที่จะตั้งครรภ์ อันนี้ฝากไว้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหญิงนักเรียนชาย นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีภาระนะครับที่จะ ต้องทำนะครับก็คือ การตั้งใจเรียน นะครับเราอย่าเพิ่งไปคิดที่จะ มีเพศสัมพันธ์หรือ สร้างครอบครัวอะไรตอนนี้นะครับตอนนี้คือเป้าหมายของเราก็คือ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับ ให้จบก่อนนะครับหา มีหน้าที่การงานทำนะครับ ให้สมบูรณ์นะครับดูแลเลี้ยงดูครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ได้ นะครับอันนี้ฝากเอาไว้ นะครับสำหรับในชั่วโมงนี้ นะครับชั่วโมงที่6นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับในชั่วโมงที่7ชั่วโมงต่อไป นะครับก็จะขึ้นเรื่องของ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อเจตคติในเรื่องเพศนะครับยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3เหมือนเดิม นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ